ครับนั่นแหละแต่ว่าคือทุกวันนี้คือ เราก็เข้าใจนายมากขึ้นแล้วก็หวังว่านายจะเข้าใจเราเหมือนกัน มาเพลงต่อไปดีกว่า
พูดเรื่องของมันเลย
เพลงนี้เนี่ยคือว่าเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่มีทั้งแฟนคลับบ้านแม็กใช่ไหมครับผมหลายๆบ้านเลยบ้านทีด้วยแม็กซอนทีนี้รุ่น68ทุกคนเลยเนี่ยคือว่า คือนึกถึงแฟนคลับแล้วเนี่ยจริงๆเราก็มีทั้งหลายๆกลุ่มเนาะมีแฟนคลับผู้ใหญ่ด้วย แล้วก็แฟนคลับวัยรุ่นแต่คือเพลงนี้เป็นเพลงที่แม็กใช้ร้องเพื่อ อยากจะ หมายถึงว่าเอาใจทุกๆคนอย่างเงี้ยครับผมสำหรับโดยเฉพาะผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเวลาทุกครั้งที่แม็กร้องคาราโอเกะนะครับผม ฮะ
ไม่มีใครยอมรับนะครับ
ผู้ใหญ่ที่หน้าเด็กทุกคน นะครับผมแม็กเลยอยากจะเอาเพลงนี้มาฝาก ระหว่างนี้นายไปพักได้เผื่อนายอยากจะแต่งองค์ทรงเครื่อง
เชิญครับ
ครับผม ร้องได้ช่วยร้องนะครับ เฮ้ยขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็วเป็นกำลังใจหน่อยเร็ว คำเป็นหมื่นคำ เลยมาทุกคำแทนใจ ใจ เพียงหนึ่งใจ ที่ยังไม่มีอะไรให้เธอ คนเพียงหนึ่งคน เก็บเอาใจมาร้อยเป็นเพลงให้เธอ อาจไม่ถึงกับดีเลิศเลอ แต่อยากจะทำให้เธอภูมิใจ ว่าเพลงที่ได้ยิน คงไม่เหมือนกับเพลงอื่นทั่วไป เพลงจากหัวใจ เป็นของขวัญให้เธอผู้เดียว บทเพลงที่เก็บเอาดาวทุกดวงเขียนเป็นท่วงทำนองขับขานถักทอและเรียงร้อยคำจากหัวใจ บทเพลงที่เป็นดังคำสัญญา ว่าจะอยู่ข้างเธอตลอดไป ให้เพลงผูกพันสองใจ นานเท่านาน เพลงที่ได้ยิน คงไม่เหมือนกับเพลงอื่นทั่วไป เพลงจากหัวใจ เป็นของขวัญให้เธอผู้เดียว บทเพลง ที่เก็บเอาดาวทุกดวงเขียนเป็นท่วงทำนองคำขานถักทอและเรียงร้อยคำ จากหัวใจ บทเพลงที่เป็นดังคำสัญญา ว่าจะอยู่ข้างเธอตลอดไป ให้เพลงผูกพันสองใจ นานเท่านาน ชั่วนิรันดร์ ขอบคุณมากครับจริงๆอยากร้องเพลงนี้มานานมากแล้วแต่หาจังหวะลงไม่ได้สักทีเกรงใจคนอื่นเขาเพลงมันช้ามากเหมือนกัน ทุกครั้งที่แม็คร้องเพลงนี้มันจะได้คนละ100ครับจากผมทุกคนขอบคุณครับ <laughs> เราอาจจะเริ่มโดนนโยบายกระชับเวลาขึ้นมาแล้วนะครับผมเริ่มมีคนมามอง เพลงต่อไปครับผม เป็นเพลงที่ทีอยากจะเอามาฝากเหมือนกัน พร้อมยังครับ
ครับผม